เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาให้ไม่เอาให้ไม่เอาให้เดี๋ยวไม่เอาให้ อร่อยจัง อืม ครับอร่อยไหม อร่อยไหม อุ้ย อร่อยไหมคะลูก ไหนแม่ดูสิหมดยัง หมดยังลูก หมดยังครับ หายหมดแล้วโอเคครับไหว หมดยังลูก หมดยังครับ มาดูสิ ไหน อร่อยไหมลูก เฮ้ยโอเคโอเคโอเคไม่ให้ไม่ให้พี่เลโอก่อน ครับครับครับแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง ครับ ว้าย อร่อยจังใช่ไหมลูก อร่อยจัง เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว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 ไม่เอาให้ไม่เอาให้ <laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวไม่เอาให้ อ่ำ อืม ไว้ <laughs> ไม่ทำอะไรอ่ะลูก ดูทำดูทำ อืมเก่งจัง เก่งจังลูก อุ้ยอร่อยไหม อร่อยจังอะไรน้องเฟลิกซ์หมดยังลูกหมดยังครับ งาม ไหน โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้ เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก <laughs> ขี้หมา อ่ะ อืม อืมเก่งจังเออไปไป <laughs> เฮ้ย ครับ